วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ กลับมาอีกแล้ว วันนี้ผมจะไม่พูดไทยนะ เดี๋ยวผมจะพูดภาษาเหนือ ไทยนี่แบบ แม่งเอ้ย ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย วันนี้ เดี๋ยวผมก็ พูดกำเมือง เปลี่ยนสไตล์อูละ อูไทยละ อูไทยมันบ่ได้แม่งหยัง นะ ขอ ตัวนี้ก็พอ กินมัน ปะล่ำปะเหลือเนี่ย หยอกสกกำเหรอ ไอสัตว์อิตาลี ไขวะ กูข้ามเลย ลิน ลิตี้เหรอ ลินลิตี้ แม่นก็นี่ ถ้าแม่นก็คอมเมนต์ที่ ขอความตะลุ่มด้วยนะครับ ถ้าใครรู้ตัวกี้เนี้ยคอมเมนต์ให้ด้วยนะ คือไม่รู้จักว่ะ ไม่รู้จักเลย มา เราสุดท้าย หาขอเตอะ กินมัน อันกะ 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 กะนอกำเมืองได้ผล นี่ อูไทย อูภาษากลางบ่ชอบ ต้องให้อูกำเมือง อี ภารกิจยังบ่หมดเต้าอี้เตือน สิ่งที่ อยากได้ก็คือ คลอด ปุโย จะมาก็บ่ฮู้ โอ้ ต้องให้อูกับเมืองกะ ต้องให้กูกับเมืองกะ ใครวะ ปะละปะเหลือ ทีนี่ มา จะมาเนี่ย ก็เลยปุโย ข้ามเลย กูข้ามเลย หาข้ามเลย ฮี จะได้ก็เนี่ย เออ อีกา ไข เออ ไขนี่ ฮอลแลนด์พร้อม แวนเดอร์ แวนเดอร์วาร์หรือวะ อ่าน ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มา ทำใต้ เออ ติดตัวซ้ำอ่ะ เออ <laughs> ให้ท่านผู้ชมคิดกันเองนะครับว่าเจ๊งหรือคุ้ม บ๊ายบาย